เดี๋ยวนะ ไปอยู่ตรงนั้นชั่วโมงหนึ่ง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านนะวันนี้เป็นช่องทาง Tong Kun ในเกมชีวิตในคุก เอ้ยไม่ใช่เกมชีวิตในคุก ทุกคน เดี๋ยวไม่เดียวแตกเลยสัตว์ นะทุกคน เกมนี้มีอภัยมีคำหยาบมันต้องขอ ตอนนี้ช่วงนี้ผมเป็น ต้องหา ปืน แต่คิดว่าเพื่อไป เราผมไปได้ เข้าไป ต่อพี่ <coughs> ผมก็ไป เข้ามา ไปหามีดแล้วก็ อยากเข้าพี่ บอกว่า ไปแล้ว เฮ้ย เจ็บคุณได้ บอก ไม่ไปไม่ไป เฮ้ยเจอกูเจอกู ตัวไหนตอบ โดนจับอะ ไงวะที่มันจับ เออไปละ จู อยู่แล้วไอ้จัน ก็ได้ อย่าง ตัวนี้ไม่มีตัวตามไปแล้ว ไปแล้วไปดูก่อน หน่อยคน เฮ้ยต้องชนตรงนี้ เดี๋ยว เราแหกเข้ามาแล้วพี่ชาย เราแหกโค้งมาแล้วมาเก็บ จะไปบุกฐานตำรวจ เอาหายเอา ไอ้บ้าเอ้ย เสียไปก่อน ไปแล้ว เราจะไป ตอนนี้เราพานักโทษออกมาก่อน มีคีย์การ์ดเราก็สบายด้วย ส่วนนี้ มาหาตำรวจมีบล็อกมี ใช่ไหม เช็คคูตำรวจ นี่คือการ ชีวิตใน เฮ้ยเหี้ย เข้าไปเลยพี่ชาย มีคีย์การ์ด ควายตายซะสัตว์ เจอ มาดักตำรวจบนนี้ดีกว่า เราก็ดักตำรวจสักมันเลย โอ้ย เหี้ย โดนจับ แล้วคลิปนี้ผมก็คิดว่าจะได้เวลาสมควรทุกคน คนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ต้องขอกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ทุกคน คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย มั่ว